วันนี้เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลากินกันครับ สูตรนี้ง่ายมากๆนะครับ ข้างนอกกรอบข้างในฉ่ำส่วนผสมไม่เยอะเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับนี่ครับหน้าตาแบบนี้เลยฉ่ำๆนะครับ กินกับข้าวก็ได้ข้าวเหนียวก็เด็ด อันดับแรกนะครับ วันนี้หมู3ชั้นนะครับ หั่นเป็นชิ้นขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เพราะว่าจะได้คลุกเคล้าได้สะดวกนะครับ เวลาทอดก็ไม่เปลืองพื้นที่กระทะด้วยครับ หมักด้วยผงปรุงรสหมูครับ พริกไทยป่นครับ น้ำปลาครับ อัตราส่วนทั้งหมดจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถรอดูได้ครับ ใส่น้ำเย็นลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับ เข้ากันดีก่อน แล้วก็หมักเอาไว้นะครับ 30 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ แบบนี้นะครับพอหมักได้ที่เรียบร้อยแล้วก็คลุกด้วยแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะครับ ใครชอบยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ชอบได้เลยครับคลุกแบบนี้แห้งๆนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มแล้วครับ ให้มันเป็นครีมๆติดชิ้นหมูแบบนี้นะครับ จากนั้นตั้งกระทะนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับนำหมูลงไปทอดได้เลย ใช้ไฟกลางตั้งรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะครับ แล้วค่อยใส่หมูลงไปทอดครับพอใส่ลงไปครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเกลี่ยๆนิดนึงครับ มันจะได้ไม่ติดกระทะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้เลย พอด้านหนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับด้านสักนิดหนึ่งเพราะว่าน้ำมันเราไม่เยอะมากนะครับ ทอดไฟกลางนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หมูสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ พอสีสันเข้มได้ที่ต้องการแบบนี้นะครับ ก็ตักมาพักซับให้สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเราลองหั่นดูกันครับ นี่นะครับ ข้างนอกจะกรอบนะครับ ข้างในจะฉ่ำๆแบบนี้เลย กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้นะครับ ร้อนๆอร่อยมาก อัตราส่วนอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกินกันดูครับ